ก็ลองเล่นเกมนี้ดูสักหน่อยนะ บอกเลยว่าไม่ได้เล่นนานมาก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 แล้วอุ้ย ได้ยินชัดเจนไหมเนี่ยเอาไมค์ออกไปห่างไกลไปนิดนึงโอเค มันเล่นยังไงเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะคนดูเกมนี้ เออเดี๋ยวเราก็รู้เองแหละ เห็นแต่มันมีตัวคูณ อ๋อ มันจะมาบวกกัน โอเค เอาคูณเอาคูณมาบวกกัน ใช่ไหม ไป ลุยยาวๆไหลยาวๆ นอกจาก scatter กี่ตัว อู้มันแลดูหน่วงๆไงไม่รู้อ่ะ คนดู มันแลดูหน่วงๆอ่ะ เอาหน่อยเพื่อน อืม โอเค มา ฮู้ฮู้ฮู้ ผู้สาวครับ อ่ะ สิบสองหมุนฟรีไป ตัวคูณ อ๋อ ตัวคูณมันก็จะยังเก็บไว้ โอเค พูดง่ายๆก็คือ combo ไปเรื่อยๆแหละคุณดู เก็บตัวคูณ โอ้ เออดูซิ โอเค คูณหกฮะ โอเค สวย โอเค เป็นคูณแปด อ๋อ มันเอามาบวกกัน โอเค ผม get ละ เนี่ยก็ต้อง combo กันเรื่อยๆอ่ะ อ่ะ ว้าว โอเค สิบจ่ายอยู่ ไม่มีตัว จ่ายไงอ่ะ มันไม่มีตัว โอ้ยบอกว่าเข็มปืนเลยนะ เละละ เกมมีไว้ กูสิบเจ็ด สวย ไหลต่อหรือเปล่า เป็น เอ ยู โอเค ได้สามสิบสาม ไม่มันแลดูน้อยนิดจังวะ หกร้อยสี่สิบห้าครับ โอเค ไปต่อ อืม น้อยนิดอะ เฮ้ย แว่นสวยครับ คูณยี่สิบสี่ เออ ห้าพันเจ็ด แจ๋วว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องเครื่องโซฮะ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ โอเค คุณดู รางวัลรวมที่ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ นะ เฮ้ย ถือว่า